ขออนุญาตนะอ่ะรอบนิ้วนางข้างซ้ายเท่าไหร่คะจะเอาไปตัดแหวนแต่งงานของเราสองคนเอาแหวนเงินหรือแหวนเพชรดีคะ ใครถาม
คำถามใครครับอันนี้
ใครถามยกมือใครถามใครถาม
แล้วทำไมอันนี้มีเสียงอ่ะ
ถามปั๊บ คนนี้ <laughs> ถามทำไมอ่ะถามให้ใคร นี่ถามให้ใคร ถามให้ตัวเองถามให้ใคร เงียบ ถามให้ใครก็ไม่รู้เป็นคำถามลอยๆถือว่าผ่านไปนะคะถือว่าผ่านไปค่ะถ้าเปรียบแฟนคลับเป็นดอกไม้
ครับผม
กัฟอยากให้เป็นดอกอะไร อยากให้ดอกอะไรจ๊ะ
ดู
กัฟจ๋า
ฝากอันนี้แป๊บนึง
เขาคิดอยู่
คิดอยู่ครับคิดอยู่ ดอกอะไรเหรอครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาแล้ว
มีดอกอะไรที่แบบสวยๆบ้างครับ
พี่จิ๊บแนะนำนะถ้านึกถึงดอกไม้
ครับ
อย่ามองหน้าพี่จิ๊บ นะหนูจะคิดได้ดอกเดียวนะคะ ถ้าหนูมองหน้าพี่จิ๊บนะลูกนะคะพี่จิ๊บแนะนำให้หนูมองทางอื่น <laughs> ดอกอะไรลูกดอกอะไรคะ อย่าสิเสียงมาจากไหนเนี่ย ดอกอะไรดอกอะไรดอกอะไรคะ
ดอกรักเหรอครับ
ดอกรักจ้าปรบมือปรบมือดี
ดอกรักมันเป็นยังไงครับ
นะคะ
ผมว่าร้องเพลงตอนแรกแล้วมันแบนไป
น้องกัฟ
หน้าตาเป็นยังไงครับ
พี่
น้องกัฟ
เอาเหน็บไว้ตรงนั้นก่อน
พี่จิ๊บเนี่ยนะ
มันจะเป็นแนวนอนไง
ครับ
อยากอธิบายน้องในเรื่องของดอกรักนะคะแต่น้องกัฟไม่รู้จักจริงๆใช่ไหมคะ
ที่แรกพี่ก็จะเหน็บอยู่พอพลิกมันจะเป็นแนวนอน ตอนนี้นอนได้ไหม
ใช่ครับ
ดอกรักเป็นยังไง
นอนไม่ได้ถ้าไลฟ์จากเฟซโดยตรงอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะคิดก่อน
นี่
อ๋อที่อยู่ตรงพวงมาลัย อ๋อ
นี่แหม คือมันคล้ายๆแบบแสลงมันจะเป็นแสลง
จะไปถ่ายรูปใช่ป่ะ
อ๋อเป็นคำว่ารัก
รักแบบดอกรักอ่ะ
อ๋อดอกรัก
ผ่านไปเถอะนะนะคะ
โอเคครับ
ดอกแบบไป
แล้วถ้าเหน็บอย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs> คืออย่างนี้แฟนคลับก็เปรียบเสมือนแบบอยากให้เขาเป็นดอกรักเป็นความรักคุณ
การเนี่ยแนวตั้งนี้เลย
ได้ครับยินดีเสมอครับผม
ดอกรัก โอเค ผ่านนะมุกเนี่ย <laughs> โอเคจบค่ะนะคะไปกันต่อคำถามต่อไปค่ะน้องกัฟขานะคะอยากรู้ว่าพื้นที่ในหัวใจ ของคุณกัฟยังพอมีพื้นที่ว่างให้แฟนคลับได้แทรกเข้าไป
ไม่ได้ ฝากก่อน
แทนที่คนนั้นอยู่บ้างได้ไหมคะ
เสียงเรา
ถามตรงมาก กัฟต้องตอบแล้วค่ะ
แทรกทั้งหมดนี้เลยไหมครับ ทั้งหมดนี้ผมไม่น่าเรียกว่าแทรกครับ
ยังไงอ่ะ
พอดีผมคนใจกว้างครับ
แค่อันนี้
เนาะ
ครับ
ก็คือรักนะคะรักหมดอยากได้รักเราหมด
ครับ พร้อมรับทุกคนเลยครับ
ใช่ พี่จิ๊บล่ะ
ได้ครับ
จริงเหรอ
จริงครับจริง
จริงนะ
<laughs>
พี่จิ๊บรักหนูค่ะนะคะรักน้องกัฟมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นคำถามจากคนทางบ้านนะคะมีประมาณนี้นะคะพี่จิ๊บฝากนิดนึงนะหลายๆท่านเนี่ยที่กำลังชมถ่ายทอดสดนะคะหลายท่านก็มีคำถามบอกว่าวันนี้ทำไม
ครับขอบคุณครับ
มิวไม่มานะคะปกติจะเจอมิวกราฟเมื่อสักครู่นี้น้องก็ตอบไปเรียบร้อยนะว่าวันนี้เนี่ยน้องมิวติดธุระ
ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นช่วงของการแนะนำนิดนึงนะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของสุขภาพเมื่อสักครู่ถามน้องกัฟไปแล้วในเรื่องของผิวหน้านะคะที่จริงแนะนำไปในเรื่องของการยกกระชับผิวหน้าในเรื่องของใต้ตาก็แนะนำแฟนคลับกันไปนะคะพี่จิ๊บมีหนึ่งโปรแกรมที่อยากจะแนะนำเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะอันนี้ขออนุญาตเข้าทางการนิดนึงนะ
ครับ ครับ ได้ครับผม
ด้านทางการนี่น้ำเสียงน้ำเสิร์ฟที่จะต้องดูแบบเป็นทางการ
ครับ
เราจะเอาจริงเหรอเราจะดูเป็นทางการจริงๆเหรอลองดูไหมลองดูไหม
ได้ครับลองดูครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ท่ายืนนะคะเราจะเป็นทางการก็คือจะเป็นท่ายืนที่เป็นแนวทางการนะคะมองกล้องมือซ้ายตรง
ไม่ได้ว่ะ
หน้าตรงเข้าที่กล้อง <laughs> เอาอย่างนี้เลยนะนะคะอุ้ยน่ารักมากเลยดูสิ
พี่ยืนถือก็ได้
น่ารักเนอะ เป็นทางการเป็นทางการนะพี่จิ๊บจะแนะนำนิดนึงค่ะเป็นในเรื่องของโปรแกรมใหม่ล่าสุดเนี่ยหลายๆท่านมีปัญหานั่งนานๆอันนี้พี่จิ๊บถามนิดนึงอันนี้นั่งถูกวิธีไหมคะที่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะเป็นวิธีนั่งที่ถูกต้องไหมคะ
ผมต้องตอบว่าถูกหรือไม่ถูกครับ
ต้องตอบว่า ไม่ถูกต้อง
อ๋อไม่ถูกต้องครับแบบนี้
นะ ใช่ นะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะ น้องกราฟที่น้องกราฟเห็นอยู่ตอนนี้ค่ะนะคะอันนี้คือลูกค้า
ครับ
VIP มากๆเลยนะคะ
ครับ
เขานั่งถูกต้องไหมคะ
ยังไม่ถูกต้องครับแบบนี้
ไม่ถูกค่ะไม่ถูกนะจะโยนมาในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมเพราะว่าเกิดจากในเรื่องของสภาวะการนั่งที่ผิดวิธีน้องกราฟจ๋าพี่จิ๊บยืนถูกวิธีไหมจ๊ะ
อ่า ครับ ถูกครับ
ผิด
อ้าว
<laughs> พี่จิ๊บแกล้ง
เห็นพี่จิวพยักหน้าก็ถูก
ไม่พี่จิ๊บเกรงอย่างเงี้ย
อ๋องี้ผิดครับงี้ผิด
ยืนผิดยืนที่ถูกยืนยังไงจ๊ะ
อ้าวแย่ละ
<laughs> ยืนอย่างนี้ยืนอย่างที่น้องกราฟยืนถูกต้องนะคะก็คือยืนแบบ ยืนอย่างนี้คือถูกวิธีนะคะก็คือในเรื่องของขาวิธีการยืนไหล่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นองศาที่ดีทำให้เราไม่ปวดหลังนะคะวิธีการนั่งนะคะแบบนี้ผิดวิธีนะก็คือนั่งแบบ
ครับ
สบายๆหรือนั่งแบบท่าเดิมๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพนักงานออฟ ฟิศนะหรือว่าเหล่าแฟนคลับบางท่านเนี่ยนะมีสภาวะในเรื่องของการยืนการนั่งที่ผิดวิธีจึงเกิดปัญหาออฟฟิศซินโดรมนะคะน้องกัฟเคยได้ยินในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมบ้างไหมคะ
อืม เคยครับเพราะว่าแบบเคยได้ยินมาว่ามันจะเกิดกับแบบพนักงานออฟฟิศค่อนข้างเยอะเพราะว่าเวลาแบบเรานั่งทำงานอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ค่ะ
เวลานั่งก็จะก้มๆเงยๆอะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำให้ปวดบริเวณข้างหลังได
นะ ใช่นะคะก็คือเป็นในเรื่องของปัญหาของคนทั่วไปเนี่ยที่น้องกัฟบอกถูกต้องมากๆเลยคือถูกต้องประมาณ
้ ครับ
100% เลยให้ 100% เพราะว่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเกิดจากปัญหาที่ใช้ในเรื่องของอิริยาบถเดิมๆนะคะส่วนพี่จิ๊บเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของไหล่ข้างขวาเนี่ยนะ
ทำไมครับ
เอ้ยไม่ต่อถือไม้นี่ไง
อ๋อ
แล้วถือไม้นะคะถือท่าเดิมๆนะบางทีเปลี่ยนท่าก็จะปวดตามนี้ออฟฟิศซินโดรมดีอย่างไรค่ะเพราะว่าที่
ครับ
Destiny Clinic เนี่ยจะมีโปรแกรมก็คือเป็นในเรื่องของกลุ่ม spa therapy นะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องของการปวดต่างๆเนี่ยจะมีในเรื่องของการกดจุดนะคะก็เรียกว่าดูแลโดย therapist ฝีมือดีนะคะแล้วก็ยังพ่วงไปด้วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะคะโปรแกรมออฟฟิศซินโดรมอยากจะแนะนำทางน้องกราฟค่ะแล้วก็เหล่าแฟนคลับนะคะไม่ใช่ต้องเป็นพนักงานออฟฟิศอย่างเดียว
ครับ
นะคะเป็นเราๆนี่แหละนะบางทีการใช้ชีวิตของเราเปลืองอยู่นะเนี่ยยืนนานๆอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ก็ปวดได้
ก็ปวดได้ส่วนที่พี่จิ๊บบอกว่าพี่จิ๊บยืนไม่ผิดวิธีเนี่ยเพราะว่าไม่ relax เลย
อ๋อ
บางคนแบบยืนตลอดเวลาแบบเนี้ยยืนให้
แล้วยืดแบบรีแลกซ์ยังไงครับ
พี่จิ๊บ relax เบาๆไม่เป็นไงพี่จิ๊บได้แต่แบบ ไปเลยนะคะอย่างน้องกัฟเนี่ยมีวิธี relax พี่จิ๊บสังเกตวิธีการยืนของน้องกัฟอย่างเงี้ยบางทีน้องกัฟเมื่อยน้องกัฟก็ขยับอย่างเงี้ย
ใช่ ทำไง
ก็ยังดูดีไงก็ยังดูดีนึกออกไหมแต่พอพี่จิ๊บ relax ปุ๊บ มันไม่ใช่ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการปวดเนี่ยปวดหลังปวดบ่าแนะนำนะคะเพราะว่าตัวนี้จะใช้ในเรื่องของกลุ่มสปานะคะเป็นกลุ่มทรีทเมนต์ที่เป็นคลินิกด้วยสูงถึง
ครับ
95% และได้ในเรื่องของผิวช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อเราจะรู้สึกสบายขึ้นนะคะตัวนี้น่าสนใจพิเศษเฉพาะภายในงานด้วยค่ะครับค่ะลดสูงสุดถึง
ครับ 70% ครับผม
ทำกันบ้านมาดีมากน่ารัก
พี่จิ๊บเพิ่งบอกเลยครับ
โอ้โห แม่ <laughs> ตายแล้วพี่จิ๊บเพิ่งบอกไปเมื่อกี้เหรอ 70% นะพี่จิ๊บกระซิบเหรอ
กระซิบเหรอครับตะกี้
ใช่เมื่อกี้กระซิบแบบระยะไปไกลๆนะคะก็คือลด 70% นะครับอยากเชิญน้องกัฟแล้วก็อยากเชิญทุกท่านนะคะไปลองใช้บริการดูค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งที่น่าสนใจค่ะนั่นก็คือปัญหาในเรื่องของหน้า
ครับ
รูปหน้าจริงๆแล้วเนี่ย น้องกัฟนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าหน้านี่เป็นรูปหน้าดีอยู่แล้วนะคะแต่บางท่านอาจจะมีปัญหาในเเรื่องของความหย่อนคล้อย
อ่า
หรือมีปัญหาในเรื่องของแก้มนะคะวันนี้แนะนำเลยสำหรับ Face Lift ตัวนี้เป็นในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ล่าสุดด้วยนะมีทั้งกลุ่มหัตถการมีทั้งในเรื่องของกลุ่มเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของ Face Lift ได้นะคะใครมีแก้มสามารถจัดออกไปได้นะคะใครผิวหน้าไม่ยกกระชับนะคะไม่ได้สัดส่วนรูปหน้าก็สามารถทำให้สวยและดูดีได้ค่ะและพิเศษลดสูงสุดกว่า
ครับ
70% นั่นเองจ้านะคะคำถามในเรื่องของความซีเรียสหมดลงแล้ว
ครับ
นะคะหมดลงแล้วแล้วก็
งั้นเรา relax ได้เลยใช่ไหมครับ
relax ได้แล้วพี่จิ๊บก็รู้สึกแบบเมื่อกี้ตึงขา
โอเคครับ
นะคะเรา relax นิดนึงนะเมื่อสักครู่เราพูดถึงในเรื่องของคำถามคนทางบ้านไปแล้วนะเดี๋ยวช่วงนี้พี่จิ๊บก็ถามเรื่องของซีเรียสไปแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งช่วงก็คือจะเป็นช่วงของการถ่ายภาพด้วยนะคะสำหรับผู้ที่มีสติกเกอร์สีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะจริงๆแล้วอ่ะเรายังมีอะไรพูดคุยมากมายเลยทีเดียวยังไม่อยากให้น้องกลับเลยอ่ะ
ครับ
อยากกลับยัง
อะไรนะครับ
อยากกลับบ้านยังคะ
ยังครับ
มีธุระต่อไหมคะ
วันนี้มีงานเดียวครับ
หรอเหมือนพี่จิ๊บเลยอ่ะนะคะพี่จิ๊บตลอดปีตลอดชาติอยู่งานเดียวนี่แหละ <laughs> มีงานเดียวนั่นแหละนะคะก็ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดว่าน้องยังไม่รีบกลับเนี่ยนะคะอยากจะเชิญชวนนะคะน้องกัฟเนี่ยขึ้นไปที่ชั้น3นะคะ Destiny Clinic ที่สาขาซีคอนสแควร์จะอยู่ที่ชั้น3ค่ะบรรยากาศดี
ครับ อืม
น้องเวลาที่น้องเข้าไปน้องเคยเข้าใช้บริการคลินิก
ครับ ครับ
บ้างไหมคะ
ก็ ยังครับ
อยากเนอะถ้าเกิดเรายังไม่เคยเนี่ยดีมากๆอยากจะรู้จังเลยถ้าเกิดจะต้องเลือกสถาบันคลินิกสักที่หนึ่งนะน้องกัฟจะคำนึงในเรื่องอะไร พี่จิ๊บอยากรู้
อย่างแรกก็คงต้องเป็นเรื่องของคุณภาพ
โอ้โหปรบมือค่ะปรบมือนิดนึงนะคะอันนี้แบบถามแบบสดเลยอันนี้ไม่ได้เตรียมมาเลยก็คือคุณภาพ
ครับ ใช่ครับแล้วก็อาจจะเป็นความน่าเชื่อถือของคลินิกครับผม
มีอะไรคะ โอ้โหปรบมือดังๆอันนี้ดังๆเลย นะคะแล้วอะไรอีกคะ
อาจจะเป็นบรรยากาศร้านกับแพทย์ครับ
มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญปรบมือ
ใช
โอ่้อันนี้สุดยอดมีอะไรไหมคะ
หมดแค่นี้ก็พอแล้วครับ
มีพี่จิ๊บเป็นนางสาว
อ๋อต้องมีพี่จิ๊บด้วยโอเคครับ
อันเนี้ย โหเขียนตัวดอกจันตัวเบ้อเร่อเลยเราไม่ช่วยพี่จิ๊บเลยอ่ะนะคะ
ต้องมีพี่จิ๊บด้วยครับผม
ปรบมือนี่นะคะ จ้ะนะเพราะเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เข้าสู่คำถามเนี้ยพี่จิ๊บบอกว่าน้องไปงานที่ไหนต่อไหมใช่ไหมพี่จิ๊บก็บอกว่าพี่จิ๊บมีงานเดียวที่นี่
ครับ อ๋อ
<laughs> นะพี่จิ๊บเน้นไปเลยที่นี่นะคะก็คือนั่นแหละอย่างที่น้องกัฟบอกนะสำหรับใครที่อยากจะเล็งหาเนี่ยสำหรับคลินิกดีๆสักที่หนึ่งแต่ที่น้องบอกเลยก็คือในเรื่องของคุณภาพนะคะ
ครับ อ่า
น้องหมายถึงเครื่องมือถูกหรือไม่
ใช่ครับผมใช่
นวัตกรรมใช่ไหมคะ นวัตกรรมที่นี่มีค่ะสองน้องหมายถึงความป ปลอดภัยที่ดูแลโดยแพทย์ถูกหรือไม่
ถูกต้องครับผม
นะคะสามนั่นก็คือในเรื่องของอาการแพ้ง่ายที่น้องบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นคนแพ้ง่าย ก็คือเป็นออร์แกนิกสูงถึง 95% กับทีเป็นใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ถ้าใช่ก็คือ Destiny Clinic ปรบมือนี่นะคะคือ Destiny Clinic ของเราเองค่ะมีครบที่น้องต้องการเลยนะคะแล้วก็สำหรับแฟนคลับทุกท่านสามารถไปใช้บริการได้ทั้ง8สาขาทั่วประเทศเลยค่ะนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายนิดนึงนะช่วงท้ายก่อนที่เราจะเข้าสู่การถ่ายภาพนะคะตอนนี้8สาขาแล้วก็งานนี้ค่ะ
ครับ
Destiny on Green 2 Year Gift to You ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เป็นลูกค้าของทาง Destiny กว่า 2 ปี อยากจะให้น้องกัฟนะคะได้อวยพรให้กับทาง Destiny Clinic ด้วยค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทาง Destiny Clinic นะครับเพราะว่า ผมกับทาง Destiny Clinic ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันมาประมาณ 4-5 สาขาและที่เราได้ไปมาจาก 8 สาขาก็เรียกได้ว่า อีก 3 สาขาก็ครบแล้ว ก็ถ้ามีโอกาสก็อีก 3 สาขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับผม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคำนี้ขออีกรอบได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวรอให้บอสหันมาก่อนได้ไหมได้ไหมได้ไหมอ่ะบอสคะสวัสดีบอสค่ะพอดีน้องกัฟมีอะไรจะบอกท่านค่ะ
ได้ครับ
เชิญค่ะ เมื่อกี้น้องกัฟจะว่าอะไรนะลูกอีกทีค่ะ
ก็ตอนนี้ผมกับทาง Destiny เนี่ยก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันมาถึง 5 สาขาได้แล้วก็อีก 3 สาขาก็ครบแล้วครับก็ไม่ว่าอะไรนะครับ
สุดยอด
ครับแล้วก็อยากให้
ค่ะ
Destiny เนี่ยอยู่คู่คนไทยอย่างนี้ไปนานๆนะครับผมคอยทำผิวหน้าคอยอะไรอย่างนี้ที่มีคุณภาพต่อไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ
ปรบมือจ้า น่ารักมากนะคะผลงานหน่อย
ครับผลงานก็มี
งานค่ะ
TharnType The Series ซีซั่น2ครับผม ก็อย่างที่ได้พูดไปตอนแรกว่าเผ็ดแซ่บเบื่อครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะแล้วก็ติดตามน้องได้ที่ Destiny Clinic ด้วยนะจ๊ะ
ครับ
นะใครที่อยากจะเจอน้องอีกอย่าลืมนะอย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะคะกับ Destiny Clinic แล้วก็กดไลค์แฟนเพจ Twitter คุณอย่าลืมแฮชแท็กแล้ว IG อย่าลืมถูกไหมจ๊ะ ทุกคนจ๋าต้องมีกดแฮชแท็กไม่ลืมใช่ไหมจ๊ะ ไม่ลืมถ้าไม่ลืมขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย โอเคนะคะขอบคุณมากๆเลยวันนี้นะคะ โอ้ใช่ไม่เป็นไร วันนี้ไม่เป็น ไรนะคะเราหยิบยกไปพรุ่งนี้เป็นพรุ่งนี้เป็นมะลืนเป็นมันเรื่องเป็นมันเรื่องก็ได้
ห รือเป็นครั้งที่ ผมกับพี่มิวได้ร่วมงานกับ Destiny
เอาเดี๋ยว น้องครับ บอสเพิ่งหันมาพอดีอีกแล้วบอสขาน้องกัฟมีอะไรจะบอกแล้วค่ะอ่ะเมื่อกี้อะไรนะคะ
ก็ถึงวันนี้เล่นแท็กไม่ได้ก็ไว้เป็นเล่นครั้งหน้าที่ผมกับพี่มิวได้ร่วมงานกับ Destiny
ปรบมือดังๆกับน้องกัฟค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวให้น้องทานน้ำแล้วก็ ซับหน้านิดหนึ่งนะคะทานน้ำแล้วก็ซับหน้านิดหนึ่งค่ะนะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นถ่ายภาพนะคะสำหรับผู้ที่มี สีขาวใช่ไหมเริ่มสีขาวก่อนนะคะ standby ค่ะทางด้าน ขวามือของเวทีนะขวามือจิมมี่เนี่ยค่ะนะคะก็คือซ้ายมือเวทีค่ะด้านนี้เชิญค่ะเดี๋ยว standby ได้เลยจ้ะ นะคะ
ตั้งจนเสร็จครับ
สีขาวก่อนค่ะ นะขออนุญาตนะคะไม่เซลฟี่นะคะไม่เซลฟี่นะคะสำหรับ นะคะขึ้นถ่ายรูปนะคะเชิญค่ะ
ระวังดราม่านะ ระวังดราม่านะซูมคนเยอะๆ
โอเคค่ะนะคะตอนนี้ สัญลักษณ์ที่มีสีขาวเนี่ยนะคะนะสติกเกอร์สีขาวค่ะยกลุกขึ้นเลยค่ะท่านนะคะอยู่ไหนบ้างคะ อยู่ไหนบ้างเชิญค่ะนะคะเชิญค่ะนะคะ เชิญค่ะมีไหมคะไม่กี่ท่านยกมือให้หน่อยค่ะตอนนี้มีสองท่านนะคะ สัญลักษณ์สีขาวแผ่นสีขาวค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญค่ะแต่ห้ามเซลฟี่นะคะ รบกวนไม่เซลฟี่นะคะแล้วก็เดี๋ยว รับภาพนะคะได้ที่แฟนเพจนะคะไป save รูปได้นะคะผ่านทางแฟนเพจของ Destiny Clinic ค่ะเดี๋ยวมองกล้องตรงกลางขออนุญาตเร่งนิดนึงนะคะมองกล้องตรงกลางค่ะที่เป็นคุณผู้ชายเสื้อสีดำมองกล้องตรงกลางเลยนะคะ one two three แชะ one two three แชะแชะแชะขอบพระคุณค่ะนะคะขอบพระคุณค่ะเรียน เชิญด้านหน้าเลยค่ะ มองกล้องตรงกลางขออนุญาตนะคะ1 2 3แชะแชะแชะขอบพระคุณค่ะนะคะขอบพระคุณค่ะนะคะขออนุญาตเชิญท่านต่อไปค่ะ มาเลยค่ะ มองกล้องตรงกลางกระเป๋าชูนิดนึงค่ะขออนุญาตนะคะ1 2 3แชะแชะแชะขอบพระคุณค่ะนะคะ one two ดีงามแปลว่ากำลังมีกำลังใจอยู่นะจ๊ะ1 2 3แชะแชะแชะขอบพระคุณค่ะนะคะ ท่านต่อไปค่ะนะคะสำหรับ สติกเกอร์สีขาวนะคะ1 2 3แชะแชะแชะขอบพระคุณค่ะนะคะ หวานเนอะดูสิ หวาน หวานไหม อ่ะ1 2 3แชะแชะแชะขอบพระคุณค่ะนะคะเดี๋ยวไป save รูปได้นะคะผ่านทางแฟนเพจนะคะของ Destiny Clinic นะคะ ต่อไปค่ะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นลูกค้านะคะลูกค้า VIP 1 2 3แชะขออนุญาตสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ เอาขอกำลังใจให้กับน้องกัฟดังๆเลยแล้ว น้องมาทุกครั้งที่สดใสทุกรอบเลยเนาะนะคะ น่ารักมากเลย1 2 3เชิญค่ะขอบพระคุณค่ะเชิญท่านต่อไปจ้า อ่ะ1 2 3แชร์1 2มีน้องกัฟของมาได้ น่ารักเนาะ1 2 3แชร์แชร์แชร์ขอบพระคุณค่ะ อ่ะ1 2 3แชร์แชร์แชร์ขอบพระคุณจ้านะคะอ่ะเดี๋ยวมองกล้องตรงกลางนะคะ น่ารักมากเลยขอบพระคุณค่ะนะคะครบยังเอ่ย ครบยังคะ อีกหนึ่งท่านเรียนเชิญค่ะ คุณขาเตรียมกล้องให้ดี เราจะให้น้องนะคะถ่ายภาพแต่ละมุมอีกหนึ่งครั้งแล้วก็พาน้องกลับบ้านแล้วนะ คะ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ โอเค ทุกคนจ๋าคิดถึงน้องไหมจ๋า น้องกัฟจ๋าพี่จิ๊บขออนุญาตเหมือนเดิม เราจะ on tour on green กันบนเวทีนะคะ น้องจะไปทางด้านไหนก่อนดีจ๊ะด้านนี้เนาะพี่จิ๊บขอพาน้องไปก่อนละกันด้านนี้จ้ะค่ะ มุมนี้นะคะ เอาท่าอะไรจ๊ะท่าอะไรท่าอะไรท่านี้นะ I love you I love you เลยจ้ะหนึ่งสองสามรัวกล้องเลยนี่นะคะ โอเคด้านบนถ่ายได้นะจ๊ะถ่ายเลย นะคะโอเคค่ะน้องกัฟเชิญด้านนี้ไหนคะขอด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เชิญค่ะด้านหลังค่ะด้านหลังด้านหลัง ด้านหลัง love you นะโอเคหนึ่งสองสามแชะแชะแชะจ้าโอเคนะ ต่อด้วยค่ะต่อด้วยด้านนี้นิดนึงจ้ะ โอเค ยกกล้องเลยจ้ะเอาท่าอะไรจ๊ะ ไหนไหนไหนท่าไหน ท่านี้ท่านี้จ้ะ หนึ่งสองสามว้ายน่ารัก โอ้น่ารักจังเลย อุ้ยน่ารักมากท่าเนี้ย น่ารักอ่ะ โอเคโอเคเอามาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้จ้ะตรงกลางตรงกลาง เอาท่าเดิมท่าเดิมท่าเดิม ท่าเดิมโอเค หนึ่งสองสามแชะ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 นะจ๊ะเดี๋ยวน้องกัฟขอชั้นสองชั้นสามด้วยนะคะ ขอชั้นสองชั้นสามด้วย น้องกัฟน้องกัฟเอียงข้างนี้นิดนึงนะ โอเคนะคะหมดเวลาแล้วนะ นะคะปรบมือเลยค่ะแล้วก็ส่งกำลังใจขอบคุณมากๆสำหรับน้องกัฟกรณีค่ะ นะคะขอบพระคุณค่ะนะคะ โอเค bye bye แล้วค่ะ bye bye แล้วค่ะขอเสียงขอบคุณดังๆกับน้องกัฟไปแล้ว โอเค ขอบพระคุณนะคะแนวผู้บริหารไม่ถ่ายรูปใช่ไหมคะโอเค ขอบพระคุณค่ะนะคะ bye bye นะ bye bye แล้ว bye bye โอ้โหนี่ถ้ากล้อง pan นะจะเห็นบรรยากาศนะผู้ชมเดี๋ยวว่าน่ารักมากๆนะคะ bye bye ค่ะ น่ารักมากค่ะโอเคขอบพระคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมีการแจกของรางวัลกันต่อด้วยนะคะสำหรับทั้งถุงผ้าแล้วก็ทิชชู่แอลกอฮอล์ค่ะรวมไปถึง